Hi, welcome to me and my mom's first video.
So where we going? เราจะไปไหนกันคะ
We going camping.
Look, so we pack up. รถเต็มเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ Caravan Park ที่นี่เรียกว่า Price เป็นเมืองเล็กๆ เนอะของเมืองหลวงทางใต้ หมูกระทะ today ใช่
Mukata. Said the last bit on the other video.
มาแล้วจ้าหมูกระทะจ้า เรา set up เต็นท์เสร็จแล้วเนอะ Good morning ค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก
Is Major Eva coming?
เราจะเอาเรือลงแล้วเพื่อออกไปจับปูอันนี้เป็นอีกที่หนึ่ง ใกล้ๆกัน อยู่ข้างหลัง caravan park ที่เราอยู่นี่เองสวัสดีค่ะ เราออกมาพ้นตรงป่าโกงกางนู่นแล้ว แคบนิดนึง
That means we got half an hour to get back.
เราเริ่มแล้ว ค่ะ อันนี้พ่อ กำลังจะจับปลา อันนี้เป็น crab net ตะข่ายที่จะจับปูอันนั้นก็จะเป็นหัวปลาเนื้อเอามาเป็นเหยื่อ หย่อนไปแล้วหนึ่งอัน น้องมีสุขนั่งกินโดนัทอยู่ตรงนั้น พี่มีสุข bye bye หน่อยแล้ว พี่มีสุข bye bye to video หน่อยค่ะอันนั้นก็เป็นทางที่เราออกมาแล้วนี่เราก็ออกมาอีกแล้วนะคะ มาให้พี่มีสุขกับพ่อพายเรือเล่น เราจะมาลองจับปูนะคะ ขอหิ้วเอาไว้ง่ายอ่ะ เราเสียบเข้าลูกตาตรงหัวปลา มันก็จะทะลุเน็ตมันเข้ากับตะแกรงนี้ แล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่หย่อนกัน จะเริ่มขึ้น เดี๋ยวลองทำให้ดูเนอะต้องมาตอนน้ำขึ้นจัดๆมาก Here we go.
จะลองจับแบบในลม เท่าที่จะไปได้ อันนี้ก็จะเป็นเน็ตอันที่สอง อันนี้พี่มีสุขเขาจะไปหย่อนนะ นาง expert มาก ไปกับแม่บ่อย โอเค ready set go น่ะหย่อนลงไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
The water.
นี่พี่มีสุขจะลองตกปลาลมกำลังแรงอยู่ดูสิเรียบร้อยมาดึงขึ้นอีกรอบอ๋อไม่ได้จริงๆด้วย
ไม่ได้
โยนใหม่ไม่เป็นไร โยนไปไกลๆลูก Don't chuck yourself นะลูก Good job. You want to try to and then another one? The next one? ไม่ได้
Aww.
Oh, hang on, that little crab.
Oh, baby crab.
That the baby one. Put them back. Look, check, check, check the oh, you put them to sleep. That technique. มีคนเคยบอกว่ารับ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 ถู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 เขาจะ
Get mail.
หลับ
Flip it over.
เราต้องหย่อนเขากลับไปนะ เราเก็บมาไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น boat ramp นะคะนี่น้ำเริ่มขึ้น แล้วก็จะมีลูกปลาเยอะมาก Really? ตกปลาจับปูไม่ได้ เอาลูกมาเล่น จับปลาเล็กๆตรงนี้โอ้อันนั้นกลุ่มปลาตัวเล็กๆเลย พี่มีสุขสวัสดีนะคะอู้
So
อู้ลูก That a big group of the fish.
told you.
Oh my God, they come close.
See how big they are to compared with the tiny ones?
Yeah.
And then there's
ไม่รู้จะมองเห็นไหมจากกล้อง พอน้ำขึ้นปุ๊บมันจะก็เข้าไปตรงนั้นเลยเป็นป่าโกงกางข้างใน ว่าจะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ มีคนทำรองเท้าลอยไปนู่น
Bring it towards you.
Stuck in two branches. It's stuck really good.
Do it from underneath.
เป็นคนขี้หวงของด้วย ต้องตามลงไปเก็บ อันนี้เราก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะ ให้ดูทางระหว่างชนบทของ Australia ที่มันก็จะแห้งๆ อันนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างปกติจะเห็นม้าเห็นแกะ ไม่รู้ฟาร์มนี้มีไหม อันนี้จะเป็นพื้นที่ของฟาร์มเขาใส่ร้อน เพราะว่ากลางวัน